จากคลิปนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนเนี่ยมารับของฟรีค่ะ จะเป็นออร่านะคะ เป็นหิมะกุหลาบสีขาวแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็วิธีการรับเนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ โดยสำหรับชิ้นนี้นะคะแจกฟรีทั้งหมด 15,000 ชิ้นค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการใส่นั่นเองนะคะทุกคนสำหรับแบบนะคะที่แจกของฟรีเนี่ยเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map เราเนี่ยอันดับแรกนะคะ ใครเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ อันดับแรกเนี่ยเรานะคะจะต้องทำ quest แรกให้สำเร็จก่อนนะ สามารถเข้ามาดูค่ะที่ inventory ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีบอกค่ะว่าการรับของฟรีชิ้นนะคะเราเนี่ยจะต้องทำนะคะเป็น chapter 1 ของเขาเนี่ยให้สำเร็จก่อนนะคะจึงจะสามารถรับของฟรีชิ้นนี้ได้ค่ะ ในการทำ chapter 1 ให้สำเร็จค่ะทุกคนทางด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันจะมีนะคะเป็น quest ทั้งหมด 4 อย่างค่ะ อันดับแรกนะคะเราเนี่ยจะต้องหานกนะคะให้ได้ทั้งหมด 25 ตัวก่อนค่ะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะต้องหานะคะเป็นกีตาร์ให้ได้ทั้งหมด 25 อันค่ะ แล้วก็อันต่อมานะคะเราต้องหาดอกกุหลาบสีขาวเนี่ยให้ครบทั้งหมด 25 ดอกค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะเราต้องหางูเนี่ยให้ครบนะคะทั้งหมด 25 ตัวค่ะทำให้ครบนะคะหาของเนี่ยจำนวน 100 ชิ้นตรงนี้นะคะให้ครบก่อนนะ chapter 1 นะคะมันถึงจะปลดล็อกค่ะ แล้วเรานะคะจึงจะสามารถมาทำ quest ค่ะเพื่อรับของฟรีชิ้นเนี่ยได้ในขั้นต่อไปนั่นเองค่ะทุกคน อันดับแรกนะคะสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่เคยทำ chapter 1 ตรงนี้มาก่อนเลยนะ ทั้งหมด 100 ชิ้นตรงนี้เนี่ยอันดับแรกนะคะเราเนี่ยจะต้องวิ่งมาที่ตรงนี้ค่ะ มาคุยนะคะกับคนนี้ก่อนนะนี่เลย เป็นคนนะคะที่มีหนวดตรงนี้เนี่ยชุดดำๆตรงนี้นะคะคุยกับเขาค่ะ แล้วก็ตอบคำถามนะคะทางด้านบริเวณด้านขวาล่างตรงนี้เนี่ยให้ครบก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อทำ quest ค่ะหาของครบเนี่ยทั้งหมด 100 ชิ้นแล้วนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยวิ่งมาค่ะที่คนนี้นะคะที่ใส่เสื้อสีแดงตรงนี้ค่ะ มาคุยนะคะกดที่ตัว E แล้วก็คุยกับเขาได้เลยค่ะ เพื่อเริ่มทำ quest ในการรับของฟรีที่เป็นออร่าอันนี้ได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะแล้วก็กดอะไรก็ได้ค่ะทุกคนเพื่อเป็นการตอบคำถามนะ แล้วเราเนี่ยก็จะมาเริ่ม quest กันค่ะเพื่อรับของฟรีกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ตอบคำถามคนนี้เนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ในการรับของฟรีนะคะเขาเนี่ยให้เรานะคะไปหากุญแจค่ะ มันจะเป็น scavenger hunt นะคะ ให้ครบหมด 6 ดอกนั่นเองนะคะ ซึ่งลูกกุญแจที่เราจะต้องหานะคะ ทั้งหมด 6 ดอกตรงนี้เนี่ยมันก็จะค่อยๆนะคะโผล่มาทีละดอกนะคะทุกคนซึ่งทุกคนนะคะจะต้องหาทีละดอกให้เจอก่อนค่ะ ดอกถัดๆไปนะคะ มันถึงจะโผล่ออกมาเนี่ยให้เราหานั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งลูกกุญแจตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยบริเวณตรงหญ้านะคะ ทุกคนจะไม่สามารถหาได้นะ เจ้าลูกกุญแจนะคะ มันจะอยู่ในตึกนี้เท่านั้นค่ะทุกคนก็คือเดี๋ยวนะคะ จะเข้าไปหาลูกกุญแจกันนะคะ ว่ามันนะคะอยู่ที่ไหนค่ะนี่เลยค่ะ ก็เจอแล้วนะคะสำหรับดอกแรกค่ะ ดอกที่2นะคะก็จะเป็นตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนไม่แน่ใจนะคะว่าของแต่ละคนเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่านะคะ นี่จะเป็นดอกที่ 3 ค่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับดอกที่ 4 นะคะ อยู่บริเวณตรงนี้เลยจะมีออร่านะคะส่องสว่างเนี่ยสว่างมากๆเลยนะคะ ทุกคนแบบหาไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปที่ชั้นบนนะคะ ว่ามันมีหรือเปล่านะคะ นี่เลยนะคะสำหรับดอกที่ 5 นะคะ จะอยู่ที่ชั้นบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นดอกที่ 6 ค่ะ โอเค เมื่อเจอเรียบร้อยนะคะทุกคนมันจะมีเป็นลูกศรเนี่ยให้เรานะคะวิ่งลงไปข้างล่างตามที่เขาบอกได้เลยนะนี่เลยค่ะ ไปส่ง quest กับคนนี้ค่ะ สำหรับ quest ถัดมานะคะ ทุกคนต่อมาเนี่ยเรานะคะจะต้องวิ่งตามลูกศรนะคะที่เขาบอกทางได้เลยนะคะ นี่เลยก็จะวิ่งไปนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีนะคะเป็นห้องค่ะนี่เลยนะคะ เราก็จะเข้าไปข้างในกันนะคะ พอเรานะคะมาถึงห้องตรงนี้แล้วเนี่ยตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นประตูนะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปหากุญแจนะคะ มาเปิดประตูตรงนี้เนี่ยอีกด้วยนะคะ ทุกคนก็คือไปหามาเลยนะคะ ซึ่งกุญแจนะคะมันก็จะอยู่ในห้องนี้นั่นเองนะคะ เป็นแบบห้องสีขาวๆนะคะ นี่มองๆดูนะคะ ตรงนู้นมีกุญแจนะคะ ก็มาเก็บค่ะ เก็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอามาเปิดนะนี่เลยเอามาเปิดค่ะนี่เรานะคะจะต้องเล็งตรงนี้เนี่ยให้มันตรงนะคะ กับสีเหลืองๆตรงนี้ด้วยนะนี่เลย ทุกคนนะคะจะต้องกดตรงกลางนะคะคำว่า unlock ตรงนี้นะนี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะประตูอันแรกเนี่ยก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยต้องหากุญแจอีกนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าหากุญแจอันเดียวเนี่ยแล้วเสร็จเลยนะคะ เราจะต้องมาหากุญแจนะคะ ประมาณ 6 ดอกนะคะ ทุกคนนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นดอกที่2นะคะนี่เราจะมาปลดล็อกนะคะ ประมาณ 6 ชั้นกันนะ อันนี้จะเป็นชั้นที่ 2 ค่ะ ก็จะมานะคะ กด ready นะคะ แล้วก็มากดปุ่มตรงกลางค่ะ unlock โอเค เรียบร้อยนะคะ ชั้นที่ 2 ปลดล็อกแล้วค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะไปหากุญแจอีกนะคะ นี่ ตรงนู้นเหมือนจะมีกุญแจนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนกันก่อนนะคะ ชึบ โอเค ทุกคน เหมือนกับว่าจะต้องขึ้นมาตามทางนะคะ ทุกคน นี่เลยโอเค อันนี้ก็จะเป็นกุญแจนะคะ ประมาณดอกที่ 3 แล้วนะ ก็จะลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็ไปเปิดนะคะ เป็นประตูตรงนี้ค่ะ นี่ มาใกล้นะคะ กดที่ตัว E แล้วก็เริ่มนะคะ ready แล้วก็กด unlock ค่ะ โอเค ชั้นที่3นะคะ ปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปหานะคะ เป็นกุญแจมาปลดล็อกนะคะ ชั้นที่ 4 ต่อค่ะ จะมองขึ้นไปนะคะ ว่ากุญแจเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ มันจะมีออร่านะคะนี่เลย ชั้นที่ 4 นะคะ กุญแจจะอยู่ตรงแถวๆนี้นะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ มันไม่ยากนะคะ ทุกคนตรงของที่เราจะต้องหาเนี่ยมันจะมีออร่าบอกเราหมดเลยนะคะ นี่มาปลดล็อกนะคะ เป็นชั้นที่ 4 นะคะ ก็เตรียมพร้อมแล้วก็กดปลดล็อกค่ะ นี่โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชั้นที่ 4 ต่อมานะคะ ชั้นที่ 5 ไปหากุญแจต่อได้เลยค่ะ มองดูก่อนนะคะ ว่ากุญแจเนี่ยมันอยู่ตรงบริเวณตรงไหนนะคะ ทุกคน โอเคค่ะสำหรับกุญแจดอกที่ 5 นะคะ มันจะอยู่ชั้นบนสุดตรงนี้นะคะ เจอแล้ว เราก็จะกระโดดลงไปข้างล่างนะคะ ปลดล็อกเป็นชั้นที่ 5 ค่ะ นี่กดเลยนะคะ ต่อมาค่ะจะเหลือนะคะ เป็นชั้นสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นชั้นที่ 6 นะ ก็จะต้องไปหากุญแจมานะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับกุญแจดอกสุดท้ายนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็จะลงไปข้างล่างกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรานะคะจะต้องเข้าไปทางด้านในนะคะ มันเหมือนกับว่ามันจะเป็นการส่งเรียงความอะไรแบบนี้นะคะทุกคนกดที่ตัว E ได้เลยค่ะ แล้วก็กด paste ตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการปลดล็อกชั้นหนึ่งค่ะ ทีนี้เนี่ยมันยังขึ้นนะคะว่า oh no อยู่ค่ะ ก็ให้กดซ้ำนะคะที่ตัว E ตรงกลางได้เลยนะคะ แล้วก็ทำแบบเดิมค่ะ จะเป็นการนะคะเหมือนกับว่าลงชื่ออะไรแบบนี้ค่ะ ทุกคนนี้เลย กดไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคนเป็นการเขียนค่ะ ลงชื่อของเรานั่นเองเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ทำสำเร็จแล้วค่ะ ก็ได้นะคะ เป็นคะแนนเป็น B มานะคะ ทุกคนก็กดนะคะ continue แล้วก็กดต่อคำว่า claim แบบนี้เนี่ย เพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยนะคะ เท่านี้เองนะคะ ก็จะมี pop up เนี่ยเด้งขึ้นมานะคะ ให้เราเนี่ยกดรับของฟรีกันไปแบบง่ายๆเลยค่ะ วิธีการนะคะไม่ยากเลยค่ะ ใครนะคะชอบออร่าแบบนี้เนี่ย อย่าลืมมาทำกันนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะทุกคน ใครนะคะที่เคยทำ chapter 1 มาก่อนแล้วเนี่ย มาทำตรงนี้นะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ 10 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน แต่หากว่าใครนะคะยังไม่เคยทำ chapter 1 มาก่อนเลยนะ เรานะคะอาจจะต้องใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ในการรับของฟรีนะคะทุกคน ก็ไม่ยากเลยนะคะทุกคนสำหรับการใช้เวลาเนี่ย 10 ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ยังไงเนี่ยคลิปนี้ค่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายค่ะ